สวยมากแม่ ตีนมีผัวเป็นแขก ใช่ มีผัวเป็นแขก กูเป็นกะลี สั่งกากหมูมากินต้มยำคือเลิศนะคะ สีปากเลิศมากไม่ไหวนะคะกับพริบตาที ร้องเพลงก็เสียงดีทำอะไรก็ดี เกิดมาบุญวาสนาเยอะ ทำอะไรก็ดีไปหมด อยากได้สร้อยแบบแม่ไปลำแก้บน โอ้ยคนอย่างมึงยังต้องมาเสียตังค์ลำหรอกอีดอก มึงบนไวตามิล3 ขวดก็พอแล้ว มีปัญญาแค่นั้นแหละ ซื้อสร้อยกูไม่มีปัญญาหรอกสร้อยกูแพง สร้อยกูแพง200-300จะมีปัญญาหรอ สีปากแซบได้อีก ไฟเบอร์ดีไม่ไหว ยิ้มสวยและฟันสวยมากแม่ถ้าชมจะอ่าน ถ้าด่าด่าใน inbox เลย ชุดสวยค่ะ เลิศมากแม่ชอบ ทำไมสวยทำหน้าสิอีดอก ไฟเบอร์คือส่งไวเวอร์ ก็มีส่งไวบ้างตกหล่นบ้างแล้วแต่กันไปอีดอก แล้วแต่ดวง หยอกเล่น วันนี้แม่เป็นแขก VIP ด้วยหรือเปล่า ปุยนุ่นอย่ามาพูด อยากอยู่กับเธอนานๆ อยากอยู่กับเธอนานๆนะคนดี ให้เหมือนนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบัน อย่ามาพูด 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 ปุยนุ่น คุณป้าขายลอตเตอรี่ป้าค้าหยอกหยอกโอ้โห ตั้งใจเรียนเถอะ กินอาหารในครบ5 หมู่เธอจะได้โต อีดอกคุณอย่างมึงอะไม่น่าโตแบบ ไม่น่าโตมีชีวิตปกติเหมือนคนอื่นหรอก เด็กเหี้ยน่าจะตายห่าเพราะตีนก่อนแหมรักษาเนื้อรักษาตัวเถอะลูกเอ้ย ให้หมอยยาวถักเปียได้ก่อนเข้ามาเล่นกับกู ตีนเกลียวอีดอก รุ่นมึงจะโตกว่าลูกกูไม่เท่าไหร่หรอกแหมถ้ามาเป็น ไม่อยากด่าตัดอนาคตเด็ก วันนี้ดูคลิปพาลูกสาวไปเก็บไข่เป็ดน่ารักมากๆ ไปไหนมาเพิ่งจะดู ปีฝ่าแล้วคลิปนั้น ชอบตาพี่พิมพ์แพรวพราวมากค่ะ หมายถึงปากใช่ไหมคะ น้ำพริกตาแดงคือเลิศมาก เหมือนพิงกี้เลยสวยมาก พิงกี้นะเหมือนกูปะ วันนี้พี่พิมพ์เหมือนเจ้าหญิงเลย ลงลิเกสิ เฮโดอาจารย์เฮโด เฮโดอาจารย์เฮโด ฮีดูอาจารย์ฮีดู อินเดียมากค่ะ ชอบลุคนี้มากแม่ สวยมากสร้อยคอกำไลดูดีเต็มหน้าผาก น้ำปลาร้าแซ่บมาก แม่ขนตาหลุดเปล่า ก็มีหลุดกันบ้างแหละแต่งตั้งแต่เช้าแล้ว รับหลายงานวันนี้ ขนตาหรือไม้กวาด ขนตาเหี้ยอะไร ไม้กวาดอะไร นี่แมงกะพรุน ปากจัดมากแม่ สีปากแซ่บมากค่ะ ชอบ มึงจะให้กูทำยังไงอะ มึงจะให้กูทำยังไง อย่าว่าพิมพ์เลยนะคะ พิมพ์ต้องขอโทษจริงๆนะคะ ถ้าเกิดว่าพิมพ์ทำให้ใครแบบไม่พอใจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ พิมพ์ไม่ได้ตั้งใจมันเป็น เหตุการณ์ที่ คือเราทำไปโดยที่เราไม่คิดอะค่ะ แล้ว คือด้วยอารมณ์ด้วยเหตุการณ์ตอนนั้นก็อยากให้พี่ๆเข้าใจ น้องเบาพัดลมหน่อยลูกเบอร์หนึ่ง ไม่อยากให้พี่เข้าใจว่า คือ คือวันนั้น มันมีเหตุการณ์หลายๆอย่างทำให้พิมพ์จะต้องแบบ เหมือนกับว่า มันทำลงไปแบบมัน ยังไงพิมพ์ขอโอกาสกลับตัวนะคะ อย่างนี้แหละอีดอกไม่มีหรอก คนอย่างมึงอะด่ากูมาต้องโดนด่ากลับถูกแล้ว ดอก สารแหน่ แม่หน้าเหมือนหยีเลยแหมอีสัตว์ทีมึงเนี่ยอีเหี้ย หน้าตาเนี่ยอีดอกผิดกฎฟิสิกส์ หน้าตาเนี่ยอีสัตว์กูอยากจะทำรายการ YouTube รายการใหม่พาน้องอาบน้ำ หน้าเหมือนคนไม่เคยผ่านน้ำประปามา3 ปีแหมอีดอกบอกกูหน้าเหมือนหี อาบน้ำก่อนสกปรกมาก สารแหน่ ปลอมมาก เอาอย่างเนี้ย จะรีบขายรีบไปแดกเหล้าแล้วนี่วันศุกร์ เอายัง เอายัง พี่ทอดอร่อย เอาวันนี้นะคะ คุณลูกค้าเนื่องจากว่าเราเนี่ยมีโอกาสติดโควิดกันรอบ2ได้อย่าคิดว่าเชื้อโรคจะหายไปจากคุณนะคะเชื้อโรคยังอยู่เพียงแต่ว่าเราจะไม่เดินทางไปหาเชื้อโรคและไม่ให้เชื้อโรคเดินทางมาหาเราแค่นั้นเองนะคะ ใครที่ไม่ได้ใส่แมส CF นะคะกรุณาใส่แมสกดแชร์ก่อนแล้วก็ CF ใครที่ไม่ได้ CF นะคะไม่เป็นไรแต่ถ้าใครที่ CF นะคะแล้วไม่ได้ใส่แมสนะคะ หยุดดูอาการก่อนเลย14วันค่ะ หยุดดูอาการก่อนเลยค่ะ14วัน คุณลูกค้าท่านใดนะคะที่นะคะไม่ได้ใส่แมสนะคะแล้ว CF หยุดดูอาการก่อน14วันค่ะ หนักตาไหมค่ะ หนักตาไหมค่ะก็ไม่ค่อยหนักค่ะ อีชื่ออะไรเนี่ย อีชื่อณัฐการมีมากมีมากจริงๆมีมากจริงๆ สมองมีแต่เรื่องไร้สาระมากจริงๆ ถึงพูดคะค่ะผิดตลอด หนักตาไหมค่ะก็ไม่ค่อยหนักนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ งงไปหมดอีดอกค่ะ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  น้องบอกห้องแอดมินเบาเสียงเจ๊ลูก โอเคเริ่ม โอเคเริ่มยัง เครื่องคิดเลขเครื่องหนึ่งจ้ะ เครื่องคิดเลขเครื่องหนึ่งจ้ะ โอเคเริ่มยังกดแชร์เรียบร้อยแล้วนะวันนี้มีแมสให้ค่ะ วันนี้มีแมสให้ค่ะอย่าเรียกว่ามีแมสให้ดีกว่าเรียกว่า ขายแบบ ขายเอาหน้ารอดดีกว่า เรียกว่าขายเอาหน้ารอดดีกว่าใครที่กดแชร์นะคะวันนี้ได้แมสไปเลยใครไม่กดแชร์อยู่เฉยๆยังไม่ต้องสาระแน CF นะคะใครที่กดแชร์นะคะเอาแมสไปเลยวันนี้ใครที่ไม่ได้กดแชร์นะคะอยู่เฉยๆไม่ต้องสาระแน CF นะคะเราจะปล่อยแมสก่อนนะคะเราจะปล่อยแมสของเด็กก่อนนะคะเด็กน้อยก่อนนะคะเราจะปล่อยแมสของเด็กน้อยก่อนนะคะกดแชร์ให้เรียบร้อยและเตรียมตัว CF ค่ะหลักฐานการแชร์นะคะ capture หน้าจอเรียบร้อยแล้วนะคะเรียบร้อยแล้วสำหรับการ capture หน้าจอแล้วลูกค้านะคะก็นะคะพิมพ์บอกได้เลยนะคะลูกค้าทั้งหลายนะคะก็เตรียมตัวนะคะ CF นะคะแล้วก็โอนได้เลย เลขที่บัญชีอยู่ข้างล่างนี้นะคะคุณลูกค้าขาเดี๋ยวพิมจะให้ดูก่อนว่านะคะโปรโมชั่นของเรามีอะไรบ้างโปรโมชั่นของเราคือนะคะหยิบอันนี้ให้พิมพ์หน่อย พิมพ์รีแพร์เนี่ย โปรโมชั่นตลอดเดือนนี้นะคะถ้าซื้อพิมพ์รีแพร์นะคะถ้าซื้อพิมพ์รีแพร์นะพิมพ์รีแพร์เนี่ยคืออะไรคือน้ำยากระชับจิ๋มนะคะใช้แล้วนะคะจิ๋มฟิตสตาร์ทติดง่ายแต่นะคะคนทั่วไปยังจะบอกว่าจิ๋มฟิตแขกติดง่ายคุณลูกค้าขาใช้พิมพ์รีแพร์ตัวนี้นะคะน้ำยากระชับจิ๋มตัวนี้นะคะมีโอกาสนะคะไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไปคุณลูกค้าขาตัวนี้ค่ะพิมพ์รีแพร์เนี่ยน้ำยากระชับจิ๋มแต่ทาหน้าได้เพราะอะไรคะทาจุดซ่อนเร้นจุดบอบบางได้เฉพาะหน้าเรานะคะต้องทาได้เหมือนกันโดยเฉพาะนะคะคุณลูกค้าขารูขุมขนรูหีอันเท่านี้ยังลุกมาแล้วคุณลูกค้าขาตัวนี้ทำหยดใส่ท่อแป๊บท่อประปาเล็กมากเล็กเป็นเท่าเข็มทำหกใส่แตกแพร่งใส่ท่อแป๊บที่บ้านนะคะท่อประปาที่บ้านอันใหญ่มากนะคะหันมาอีกทีนึงหยอกอันเท่านี้เน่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 เท่าปากเข็ม อันเท่าเข็มเย็บผ้าตกใจหนักมากคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขา ใครที่ซื้อพิมพ์รีแพร์กลิ่นหอมกระชับจิ๋มตกขาวใครเป็นอ่องปูนะคะให้ซื้อได้เลยนะคะใครที่แบบตกขาวเนี่ยอีดอกนุกกับมันปูมันกุ้งให้ซื้อได้เลยนะคะให้ซื้อได้เลยนะคะ390 บาทโปรโมชั่นนี้นะคะซื้ออะไรนะคะก็ส่งฟรีจะซื้อพิมพ์รีแพร์พริกทอดก็ส่งฟรีน้ำพริกก็ส่งฟรีอะไรก็ฟรีทุกอย่างในกล่องค่ะเพียงแค่ซื้อพิมพ์รีแพร์390ลำดับต่อไปใครกดแชร์แล้วเตรียมตัวค่ะแมสค่ะลำดับต่อไปใครกดแชร์แล้วเตรียมตัวค่ะแมสค่ะเราจะเริ่มต้นกันที่แมสเด็กก่อนค่ะลำดับต่อไปใครกดแชร์แล้วเตรียมตัวแมสค่ะเราจะเริ่มต้นกันที่แมสเด็กค่ะแมสเด็กคะลายคะสีค่ะแมสเด็กคะลายคะสีค่ะคุณลูกค้าขาใครที่นะคะลูกๆต้องไปโรงเรียนปกตินะคะใครที่ลูกๆต้องไปโรงเรียนปกตินะคะแมสของพิมพ์นะคะ แมสของพิมพ์นะคะลูกค้าขา หนึ่ง ขนาดเท่านี้ค่ะพิมพ์ให้ดูเอลซ่า ยังไม่ได้ขายอีดอกแมสอะใจเย็นๆ อันนี้แมสเด็ก อันนี้แมสเด็กใช้ได้ตั้งแต่เด็กนะคะที่อายุ2ขวบขึ้นไปนะคะจนถึง 7-8 ขวบคุณลูกค้าขาผ้าเนี่ยนะคะเป็นผ้าบาง2ชั้นนะคะเป็นฟองน้ำและยืดได้คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาใครที่จะเอาแมสเด็กเตรียมตัวเลยค่ะแมสเด็กนะคะ1สี2สี3สีปาป้าพริก4สีนะคะชมพู5สีนะคะชมพูนูด6นะคะ เอาเป็นว่านะคะแมสเด็กนะคะใครจะเอานะคะ CF ค่ะ10อันนะคะชุดละ10อัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แมสเด็กชุดละ10อันคุณลูกค้า CF ค่ะ สมมุติว่าลูกใส่แล้วลูกทำตกพื้นด้วยความสับเพร่าหรืออะไรก็แล้วแต่บอกลูกเลยนะคะทิ้งไปเลยลูกแม่มีอันใหม่แม่ซื้อพิมรี่พายมาเหลือ9อัน คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาแมสเด็กใคร CF นะคะกดแชร์ก่อนแล้ว CF ได้เลยค่ะ10อัน100เดียวค่ะ แมสเด็ก10อัน100เดียว capture หน้าจอค่ะอันละ10บาทค่ะแมสเด็ก10อัน100เดียว capture หน้าจอค่ะอันละ10บาทค่ะแมสเด็ก10อัน100เดียว capture หน้าจอค่ะอันละ10บาทค่ะแคปจอเลยค่ะอันละ10บาทค่ะแมสเด็กค่ะแมสเด็กอันละ10บาทค่ะ capture หน้าจอค่ะแมสเด็กอันละ10บาทค่ะ capture หน้าจอค่ะ ถ้าจะส่งเหมาส่ง50บาทค่ะ